พี่อูกลับตอนไหนพี่
อุ้ยเข้าหัว เชียเข้าหัว เฮ้ยเอ้ยกูตาย รถความช่วยด้วย แม่ เออ ไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่น ไอ้ข่วย
ระยะนี้คูณ3ได้อยู่อะ
จอดเห็นว่า
ไป
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
โอ้โห 3K นะครับ
ย้ายบ้านใหม่จะอัปเกรดการสตรีมใหม่ไหมที่แบบมีเปิดตัวเหมือน
เอาละครับที่เหลืออยู่ซีกซ้ายนี่ก็ต้องห้ามห่างกันเข้าวงไปโดยเฉพาะอาร์มอรี่เกมมิ่ง
โอ
VR
ครับท่านผู้ชม
้ อันนั้นมันเวอร์เกินไอเนทแต่ถ้ากูคนดูเท่าด็อกเตอร์แล้วก็มี sub เป็นหมื่นเหมือนด็อกเตอร์เออเดี๋ยวกูซื้อบ้านใหม่เป็น stream เลยอ่ะเอาหลังนั้นอ่ะ stream ทั้งหลังเลย เออจำคำกูไว้ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเป็ด
มีท้ายโบเอ้ย อะไรฮะ
จาม พอมาถึงแถวผม นั่งกันอยู่ประมาณ7 คนน่ะแถวหนึ่งอ่ะผมจำไม่ได้แต่ก่อนที่จะมาคนแรกของแถวอ่ะ แดงแดงดำ คนแรกของแถวคนที่2คนที่3คนที่4คือผม2 3แดงแดงกูคนที่4กูล้วงเลยในใจคิดอย่างเดียวขอให้ได้ดำเถอะขอให้ได้ดำผมไม่อยากแดงครับ คิดอย่างเงี้ยนะแต่ไม่รู้พูดกับใครเหมือนขออ้อนวอนแม่งหมดอ่ะ ก็จับมา ดำโอ้โห คือตอนนั้นทุกอย่างคือ แบบเข้าใจปะ แบบ นั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้นเลยเว้ย
แปดเดอร์สองอันเก็บมาสองอันเลย
ไม่ กูแปะเด้อ แล้วไปไหนอ่ะมันไม่มีของเบน แม่คอมเพนอยู่ไหน มึงไม่บอกเราจะตายด้วยกันหมด แม่กูใช้รถชนไฟชน คอมเพนอยู่ไหน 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 ได้ไอ้สัตว์ตายตายหมด ไม่ตายวะ
ตลกดีว่ะ
ตรงมาร์ค3เนี่ยเล่นได้นะเป็ดมาก่อนได้
ครับพี่เดี๋ยวผมแวะไปฆ่าคนข้างล่างก่อนได้ปะ
ได้ก็หมายถึงว่าพอเสร็จจากตรงนั้นอะ
โอเคพี่ ปั๊บเลยว่ะสองตัว
อุ้ยกูน็อก
เฮ้ย
จากไหนก็ไม่รู้จากไหนก็ไม่รู้ ชุบได้ต้องเอามอไซค์ขึ้นมา <laughs> คุยเอ้ยเพลินไปหน่อย3 2 1 action ผิวยัง
เฮ้ยเขาเอาใครมาซ้อมวะเปิมอ่ะเคสเหรอวะตีซ่าคือใครวะ
เมื่อก่อนพี่กีนเป็นคนดื่มหนักจริงไหมครับเป็นคนดื่ม แต่ไม่รู้ว่าหนักขนาดไหนแล้วแต่ชีวิตนี้ที่ผมเจอมาคนที่กินหนักสุดคือไอแทนผมยังไม่เคยใครกินหนักเท่ามันเลยนะครับมันเลื้อนแต่มันก็ยังกินอยู่นะแบบในขณะที่มันรู้มันตัวเองแบบกูเริ่มแล้วว่ะแต่มันก็ยังกินอยู่อ๋อมีคนหนึ่งที่กินหนักพอๆกับมันที่ผมเห็นนะเมียมันนั่นแหละครับ ใช้ได้เลยนะฮะ มาดิไอ้หนุ่ม มาดิไอ้หนุ่ม ได้หมดอะครับถ้าสดชื่นนะครับ ได้หมดอะครับ <laughs> จักรู อีกตัว
เจ็บตายอยู่ ตัวนึง เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ซ้ายขวาซ้ายขวา
ขวาขวากระสุนทั้งหมด
มานอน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 ลุก
เอาหน่อยเพื่อน
Nice
เราไม่ได้เจอกันนานแค่ไหน
ไม่ดีอ่ะเข้ม
อ้าวไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่ตายอะไร ว่าจะเอาไปสักหนึ่ง ขอบคุณดาว100ด้วย
นะถูกต้องถูกต้องครับผมก็ต้องรอดูกันต่อนะฮะท่านผู้ชมว่าการแข่งขันของเราเนี่ยอย่างที่บอกกันไปคือมีทั้งหมด6วันและวัน
สู้เอกสู้นะ โอ้โห คุยเอ้ย
ไปไหมไปกูจะไปแล้วนะ อุ้ยอะไรวะน่า
เอ็กตีมเอ็กตีม เอ็กตีมเอ็กตีม
ไหน ไหน
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
ไอ้บอยใจเย็น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
น้อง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 
มันเกี่ยวไม่ติดวะ เอ้า เอ้า
เราจะเต้นท่าเดียวกัน
ขอบคุณมากสำหรับวันนี้ก็คืนนี้ขอทุกท่านนอนหลับฝันดีและสวัสดิ์บ๊ายบายเจอกัน
อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร
เต้น เต้นแถม เพราะมากครับเพราะอะไรถึงร้องไม่นะไม่เสือกไม่เสือก
ส่องไปเจอ
เหลือเชื่อ
ป่าเล่นได้
แต่พลาดผมเข้าแถว มาแนวทหาร
เหมือนกันนะเป็ดมั้ง
เบียร์
อะไรไอขนม
แอน แอน แอนนา will miss love you โอ้ยเหนื่อย <laughs> Love you
แกนแล้วก็ตัดแม่ง
ไม่มีปัญหาไอ้น้องพี่เอาสไนเปิดก่อนเลยแบบใครที่ปาดมาตัวแรกคือตายเลยสักครู่สักครู่โดดไปแบบปั้งเดียวเลย แม่งโกงน้องไม่อยู่บนกล่องสมัยผมไม่มีอะ
เกลี้ยงเลย
ดีดูให้ก่อนดิ มาดิพี่
โอทีไอ้หนุ่ม
รออยู่แล้ว
นี่ไงเหี้ยหัวแตกไปดิใช้ไปก่อนเลยเพื่อนกูไม่เอาได้ไอ้เหี้ย
อย่าไปมุมบ้านหลังบ้านนะ
โอ้ เอาอะไรมาพัง
หน้าวันตีต่อ
โอ้มันเรื่องยังไงวะ
จะไม่หมด
เกิดอะไรวะ ไอ้เหี้ยกดนิ้ว
กดนิ้วไปกูว่าทิปได้
โอเค
มาหนึ่ง
กูเชื่อพี่เลยว่ะ
เหลือเชื่อ
Hi Julio.
มันเล่นอยู่หนังอะไรที่
You know my song?
Yeah.
ถ้าต่อพี่ผมกำลัง
กูเหนื่อยกูเหนื่อย โอ้ที่อื่นจริง เหลือเชื่อ โอ้ เนวีแกฟีเดไฟสบลิงกิงกองกุงเกงเป็นไงเป็นไงไอ้น้อง ถ้าพี่ตั้งใจเล่นน่ะ พี่ก็ยิงได้
ไม่ได้เล่น เอาผมไปเป็น